เสียงเข้าได้ใช่ไหม เสียงเข้าได้เนาะ
วันนี้ก็จะพาคุณลูกค้านะครับมาชมบ้านพฤกษา สี่สิบเก้า นะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับ ตัวบ้านหลังนี้เองนะครับเป็น เป็นบ้านหลังริมนะครับ และตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เป็นหลังริมเนี่ยเราจะมีพื้นที่ส่วนตรงนี้นะครับคุณลูกค้ากว้างประมาณ สอง เมตร สองจุดสอง เมตรนะครับ ลึกเข้าไปเนี่ย สิบสอง เมตรนะครับ เราสามารถมีประตูเข้าล่างครัวได้นะครับ ตัวบ้านเองสามารถจอดรถได้ หนึ่งคันในร่มของเรานะครับ แล้วก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้นะครับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคัน ตัวบ้านจะมีเฉลียงนะครับ สามารถ ตั้งโต๊ะกินข้าวได้ตรงนี้นะครับ นี่ หรือไม่ก็เอาไว้นั่งเล่นนะครับ หรือว่าวางต้นไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวห้องโถงกันนะครับ ห้องโถงก็ทางเราเนี่ยรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่นะครับ ก็จะทาสีขาวตัวกระเบื้องเป็นแกรนิโต้ให้ นะกว้างมากๆนะครับคุณลูกค้า เมื่อเรามองเข้าไปนะครับ เราจะเจอกับบันไดทางขึ้นชั้นสองอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดไปเป็นห้องน้ำแล้วก็จะมีมุมหลบนะครับ สามารถเอาไว้ตู้เสื้อผ้าหรือไว้ของหรือว่าโต๊ะกินข้าวตรงมุมนั้นได้นะครับนะครับ ตรงนั้นเป็นมุมหลบสายตานะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของครัวก่อนนะครับ ครัวเนี่ยจะลึกเข้าไปทั้งหมดสองเมตรนะครับแต่กว้างทั้งหมดเนี่ยหกเมตร ทางด้านซ้ายเองนะฮะจะมีตัวเคาน์เตอร์ ตัวไอให้นะครับ แล้วก็มีประตูหลัง ออกไปยังโซนซักล้าง หรือใครจะทำโซนซักล้างหรือโต๊ะกินข้าวตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่จริงๆบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านหลังริม เราทำโซนซักล้างเผื่อไว้ให้แล้วนะฮะ ก็คือตรงนี้เราเตรียมก๊อกไว้ให้นะครับ แล้วก็เตรียมปลั๊กไฟ ไว้ให้แล้ว สามารถตากเสื้อได้เลยนะครับ มุมนี้กว้างๆนะฮะ เห็นไหมครับ พื้นที่หลังริมกว้างมากๆครับคุณลูกค้ากว้างประมาณ สองจุดสอง เมตรนะครับ เรามีประตูหลังให้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งกันนะฮะ อันนี้ที่พูดถึงมุมหลบเมื่อกี้นะครับ สามารถจะตั้งโต๊ะกินข้าวหรือว่า เอาไว้ เก็บอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับ หรือว่ามุมนั่งเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามุมนั่งเล่นอาจจะไม่เหมาะเนื่องจากมันหน้าห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือห้องน้ำชั้นหนึ่งของเรานะครับ เราติดสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อย เราปูกระเบื้องให้ชนฝ้านะฮะ ครบครันทุกอย่างนะครับสำหรับห้องน้ำ เดี๋ยวจะให้ดูมุมโดยรวมของห้องนั่งเล่นนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าว่างไหมฮะสวย เราไปชมชั้นสองกันดีกว่านะครับคุณลูกค้า ชั้นสองนะครับก็จะประกอบด้วย สามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำแค่ชั้นสองนะฮะ บ้านนี้นะครับอยู่ในโครงการหมู่บ้านพฤกษา สี่สิบเก้าทับสอง ซอยแก้วอินทร์บางใหญ่นะครับ ที่เจริญมากๆนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้กับเวสเกตโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงจุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะครับชมในห้อง master ก่อนนะครับ ห้อง master จะมีหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยสี่บานนะครับนี่ ห้องเนี่ยกว้างประมาณลึกเข้าไปสี่เมตรกว้างทั้งหมดหกเมตรนะครับ เป็นห้อง master สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่แล้วสามารถที่จะ ตั้งตู้เสื้อผ้าได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องนอนที่สองกันนะครับ ห้องนอนที่สองก็กว้างประมาณ สามเมตรกว่านะครับคูณสามเมตรนะครับ มีหน้าต่างให้สองบานนะครับสำหรับห้องนอนที่สอง เนื่องจากเราเป็นบ้านหลังริมนะครับพื้นที่ด้านข้างก็เป็นพื้นที่ ในส่วนของ ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่นะฮะ ก็เห็นใบไม้ครับลมจะโชยมาทางนี้นะครับ ตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับฉะนั้นห้องนอนอยู่ทางทิศตะวันตกก็จะได้ลมฤดูร้อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าห้องนี้เย็นนะครับห้องนอนที่สอง ในส่วนของห้องนอนที่สามจะ กว้างประมาณสามคูณสามเมตรนะฮะ นี่สำหรับคนที่มีลูกเยอะนะครับเหมาะมากๆมีหน้าต่างให้หนึ่งบานนะครับ ไฟเฟยเราเดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะคุณลูกค้าอยู่ในโครงการหมู่บ้านพฤกษา หกสิบเก้าทับสอง นะฮะ อยู่ในซอยแก้วอินเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่จุดหก ตารางวากว้างทั้งหมด แปด เมตรนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งที่จอดรถนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ทางเรามีทีมดูแลสินเชื่อให้นะครับแล้วก็นัดชมบ้านได้ทุกวันปรึกษาสินเชื่อได้นะครับคุณลูกค้า สุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะพาชมห้องน้ำชั้น สองกันนะครับก็ห้องน้ำชั้นสองก็จะตกแต่งสไตล์เดียวกับห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ สุขภัณฑ์ครบเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับคุณลูกค้า ก็สุดท้ายนะครับติดต่อมาได้นะครับ นัดชมบ้านได้ทุกวันที่ทีมงานตลาดบ้านมือสองของเรานะครับเราเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับ ติดต่อมาได้เลยถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบบ้านหลังนี้นะครับ เรามีบ้านหลังอื่นที่รอตอบโจทย์ลูกค้าอีกมากมายนะครับ แต่วันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ